รถไฟเคลื่อนเข้าสู่ชานชาลา เตรียมตั๋วสัมภาระสิ่งของของท่านให้เรียบร้อย เสียงแว่วในกลางวันในหูของผม ในทันใดนั้น ผมลืมกลับไปว่า ผมลืมหยิบกระเป๋าลงจากรถสองแถว ผมวิ่งไปอย่างรวดเร็ว วิ่งกลับไปที่รถสองแถว ผมทันรถสองแถวและได้กระเป๋าลงจากรถสองแถว ไปที่ละต่อคิวซื้อตั๋วรถไฟเพื่อที่จะเข้าสู่
แอบถ่าย
ชานชาลา
นั่งเช็คโทรศัพท์ใหม่ครับลงคลิป เขียนวัดมือ
ในขณะที่
อาจารย์นี่ดี
รถไฟ
เนี่ยกินเรา
หาเข้า
เล่นโทรศัพท์กับเบิ่งคลิปบ่คุยกันเลย
ผ่านชานชาลาอำเภอกันทรารมย์
นั่งไผนั่งมันเดียว
มุ่งหน้าสู่อำเภอวารินชำราบ
คนละมุม คุณผู้นึงอยู่คน เดี๋ยวมีกู นั่งนำกันเลยสี่คนหาคนบ่คุยกันเลย <laughs> คนละมุมนะ
เอออยู่แต่กับโทรศัพท์ไผก็
เคลียร์ไปเคลียร์มันบ่คุยกันเลย
แม่ก็เบิดมื้อบ่ได้เบิ่งมาหาแต่มาเบิ่งไลน์ลูก
อะไรจักเบิ่งหยังกันแล้วเดี๋ยวมีนอนอยู่มีไปเลย
นอนสองเทื่อสามเทื่อ
เอ้านั่งนำกัน
โทรศัพท์เลยจังเว้น
อาทานดีๆครับว่ายังครับ
เนี่ยว่าควรอยู่ยังเล่นแต่โทรศัพท์ยาบ่ได้นั่งบ่ได้อันนี้จ้ะนอนบ่ได้
ไปเบิ่งนะครับไปครับบ่คุยกันหรอกครับ วงเราครับวงเรา
โอ้มีลม
อาทานดีๆกินน้ำกันนี่ จะเบิดเป็นกลมแล้วครับ
มันเคยนอนเป็นเด็กมันก็บ่อยากนอนนี่แหละเนาะแม่นความอีหมีมันว่าเนาะ
สิว่าเป็นกลมแล้วครับยัง
คืนก็
บ่คุยกันพวกควมอยู่ครับ
อยากให้หลับมันก็บ่หลับ
เขาส่องไฟส่องมันก็ใส่กันเลย
ยามันก็ยังบ่หลับ
เอ๊ะมันหอดพี่ฝ่าทั้งผลมาเนี่ย โอ้ย
หลับมีฟ้าละบัด
<laughs>
ค่ะ
นี่มันคัก มีกู
แล้วอยู่พวกนั้นพวกนี้เฮ็ดพวกนี้เฮ็ดหยังก็บ่เป็น
แต่นี่ก็เคลียร์กดไลค์กดแชร์อยู่ทั้งนี้ มาทาน จวดที่เขา
มันก็ได้ที่ละเขาไปนอนแล้วบ่ได้สร้างได้ล่าไปเลย
ก่อนจากไปคืนนี้นะครับ ศิลปิน ใหม่ล่าสุดของค่ายเรา ชม
ชัด
ฝาก บทเพลงนะครับเพลง
เป็นคนดังไปหน่อย
วาสนานะครับ
ไหนปล่อยมาไหน
ครับฝากติดตามมัน
ปล่อยเต็มเต็ม ปล่อยเต็มวันที่22มีนา
ครับวันที่ 22ครับ
วันอาทิตย์เนาะ 9 โมงเช้าครับ อย่าลืมนะครับเด้อขอไปเบิ่งหลายๆครับเป็นกำลังใจให้ วุธ กาฬสินธุ์นะครับ
อืม
แต่ถ้านับไปก็
ครับ
มีช่อง เอาไปลงเสย
อืม
ไปดูคลิป
อืม
ลงเสยครับเนี่ยเพลงมันจะดังครับบ่ว่ากันนะครับเนาะ เพลงมันจะไปใครๆก็ อยากไปลงส่องเจ้าของนะครับเนาะก็ฝากด้วยนะครับนะอย่า
ครับ
ละเมิดลิขสิทธิ์กันนะครับเนาะ
อืม
นี่พี่ใจดีครับว่าเป็นยัง ฝาก
ครับฝากเป็น
มีรักแฟนเพลงเขาเนี่ย
ครับกำลังใจนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ ที่ แฟนนี่ทุกคนนะครับนี่ ที่ ช่วยเหลือนะครับกำลังใจนะครับ
สวย
ฝากไว้นะครับ <laughs>
ฟังเพลงนะครับเนาะ
ครับ
ฟังหลายๆครับ ฟังแล้วกดแชร์กด ให้ กำลังใจให้วุธ กาฬสินธุ์ครับ
ครับ
เพลงนี้คือแบบ ในห่างกับเฮ็ดสุดยอด ท้ายเบิดมือทองคำครับนี่พระเอกแสดงเองนะครับร้องเองแสดงเอง ให้แน่นอนครับเพลงนี้ไปฟังนี่อกหักนี่ให้แน่นอน เขาน้ำตานะครับ MV นี่ซึ่งสุดยอดครับรอติดตาม วันที่22มีนาวันอาทิตย์นะครับเนาะ9 โมงเช้าครับ ปล่อยฟังเต็มๆครับซึ้งกันทั่วโลกแน่นอนนะครับเนาะ
ครับ
สวัสดีครับผมยังไงครับนี่ครับสวัสดีครับ
ครับ ฝากติดตามนะครับเนาะ
ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับ
ผมยังไงครับ บรรยากาศตอนนี้มันก็ ไม่มีพายุครับตอนนี้ ให้หาเขาก็เดินทางไป ภารกิจต่างจังหวัดครับ นั่งกันอยู่2-3 คนนี่นะครับก็บ่ได้ยังนะครับบ่ได้คุยกันหรอกครับ เด่นไพ่เด่นมันโทรศัพท์ <laughs> นั่งอ่านบางคอมเมนต์เนาะไล่บางคอมเมนต์ กดถูกใจคอมเมนต์อยู่ครับตอนนี้ทางรองเข้า ขอบคุณ FC ครับที่ให้กำลังใจนะครับเนาะ นะครับเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับเด้อ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
ครับ